รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะ รายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์หลังข่าวภาคเที่ยงทางช่อง 5 แห่งนี้ วันนี้กิฟพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการให้บริการของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ตลอดจนกิจกรรมเพื่อสังคมว่ามีอะไรกันบ้างนั้น พร้อมแล้วเดี๋ยวตามกิฟเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะกิฟก็ได้มานั่งอยู่กับนายแพทย์สมชายดุษฎีเวชกุล รองผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
อาจารย์คะศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกแห่งนี้เราเปิดให้บริการตั้งแต่เมื่อไหร่และด้วยวัตถุประสงค์ใดคะ
ครับ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่
ค่ะ
4 มกราคม 2551 ซึ่งถ้านับถึงจนปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าเปิดให้บริการย่างก้าวเข้าเป็นปีที่
ค่ะ
12 แล้ว
อืมค่ะ
นะครับ ส่วนวัตถุประสงค์ในการเปิดโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ เนื่องจากสถานที่ตั้งเนี่ยอยู่บริเวณปริมณฑลของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ประชาชนบริเวณปริมณฑลโดยเฉพาะปริมณฑลฝั่งบริเวณใต้และก็ตะวันตกของกรุงเทพมหานครได้เข้าถึงการบริการได้อย่างทั่วถึง
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของการเปิดโรงพยาบาลแห่งนี้ และนอกจากนั้นก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นโรงพยาบาล
ค่ะ
ด่านหน้าในการที่จะรับผู้ป่วยในบริเวณเขตสุขภาพที่ 5 ซึ่งประกอบไปด้วย 8 จังหวัด
ค่ะ
บริเวณฝั่งใต้ของกรุงเทพนะครับ อันได้แก่จังหวัดนครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อันนี้ครับ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของโรงพยาบาลแห่งนี้ครับผม
ค่ะ อืมค่ะแล้วที่เนี่ยค่ะมีศูนย์เฉพาะทางด้านใดบ้างคะอาจารย์
ครับ โรงพยาบาลแห่งนี้ก็เป็นโรงพยาบาลทั่วไปนะครับ การให้บริการก็มีทั้งแผนกอายุรกรรม ศัลยกรรม ศัลยกรรมกระดูก
ค่ะ
นะครับแผนกตาแผนกหูคอจมูก แผนกนรีเวชนะครับก็เป็นโรงพยาบาลทั่วไปให้บริการครบวงจรแล้วก็เรายังมีแผนกเด็กด้วยนะครับแต่ว่าที่ยังขาดอยู่ก็จะเป็นทางด้านสูติศาสตร์ที่ยัง
ค่ะ อืม
ไม่เปิดให้บริการแต่ในอนาคตก็จะมีการเปิดให้บริการครบ ทุกแผนกนะครับ
ค่ะ อืมแล้วแต่ละศูนย์ที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยค่ะมีความโดดเด่นอย่างไรบ้างคะ
ครับโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกเนี่ยมีความไม่เหมือนโรงพยาบาลอื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยเรามีการรักษาทางด้านแพทย์ทางเลือก
ค่ะ
ร่วมด้วยแพทย์ทางเลือกก็ให้การรักษาทางด้านทั้งแพทย์แผนจีนและก็แพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนก็ได้แก่การฝังเข็มแล้วก็แพทย์แผนไทยก็ได้แก่การนวดต่างๆโดยใช้ศาสตร์ของแพทย์แผนไทย
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็จะให้การบริการในลักษณะผสมผสานคือหมายความว่าในผู้ป่วยที่มาหาเราเนี่ยเขาจะสามารถเลือกการรับบริการทั้ง
ค่ะ
ทางการแพทย์ทางด้าน modern medicine คือ
ค่ะ
ทางแพทย์ทางด้านสมัยใหม่หรือแพทย์ทางเลือกก็ได้
ก็ถือว่าเป็นศูนย์การแพทย์ที่มีความครบวงจรที่จะให้บริการกับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีนะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้กรุณามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพรวมของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกกับทางรายการปันฝันปันยิ้มของเราค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบภาพรวมของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เราจะไปฟังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำแผนกและหน่วยให้บริการที่โดดเด่นกันเลยค่ะ
งานสร้างเสริมสุขภาพนะคะ ก็คือจะดูแลโดยแผนกแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวแล้วก็การแพทย์บูรณาการนะคะ ซึ่งงานในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการดูแลในส่วนของงานสร้างเสริมสุขภาพคนไข้ในโรงพยาบาล แล้วก็ผู้ป่วยและญาติ แล้วก็รวมถึงบุคลากรที่เป็นนักศึกษา แล้วก็ บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดล รวมถึงบุคลากรที่อยู่รอบๆของศูนย์การแพทย์ทุกอย่างจะได้รับการดูแลสร้างเสริมสุขภาพจากหน่วยงานนี้นะคะ
โดยในส่วนของที่เป็นเกี่ยวกับการสร้างเสริมด้านของบุคลากร ทางศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกเล็งเห็นถึงความสำคัญ เพราะว่าถ้าบุคลากรไม่มีความแข็งแรง ก็จะไม่สามารถไปดูแลคนไข้ต่อได้นะครับ ในส่วนของตัวงานสร้างเสริมสุขภาพที่เกี่ยวกับด้านบุคลากรของเราก็จะมีเรื่องของการตรวจสุขภาพให้กับบุคลากรต่างๆนะครับ เพื่อคัดกรองโรคต่างๆ ให้กับบุคลากรของเราก่อนเบื้องต้น หลังจากนั้นเราจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยกิจกรรมของเราจะมีเป็นโครงการหลายโครงการด้วยกัน เช่น โครงการ Fit and Firm เพื่อช่วยให้บุคลากรของเราเนี่ยมีลักษณะนิสัย การกิน ความเป็นอยู่ต่างๆ ในเชิงดูแลสุขภาพมากขึ้น การออกกำลังกายอย่างถูกวิธีนะครับ นอกจากบุคลากรแล้วก็จะมีส่วนของทาง คนไข้ต่างๆ ที่เข้ามารับบริการในโรงพยาบาลครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยคนไข้ต่างๆเนี่ยรอคิวกันค่อนข้างนาน เวลารอคิวทีหนึ่งจะเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ความรู้ระหว่างที่คนไข้นั่งรอตรวจโรคทั่วไปอยู่นะครับ โดยทางทีมก็จะมีทั้งนักสร้างเสริมสุขภาพ นักสังคมสงเคราะห์ต่างๆ ก็จะมาช่วยกันนะครับสำหรับเพื่อแนะนำคนไข้ต่างๆ โดยทางแผนกเราเนี่ยจะมีทั้งหมอแผนจีน หมอแผนไทย เพื่อให้เกิดการบูรณาการของตัวการรักษาให้ได้มากที่สุดครับ จะมีแนะนำเรื่องของอาหารจีนต่างๆ ยาจีนต่างๆ ว่าควรต้องรับประทานหรือเปล่า หรือรับประทานแล้วต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ในส่วนของแผนไทยก็จะมีเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต่างๆ การใช้การนั่งสมาธิ หรือว่าการใช้ SKT ต่างๆ เพื่อบำบัดทั้งกายแล้วก็จิตใจครับผม
นอกจากเมื่อกี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ จะเกิดในกลุ่มของผู้ป่วยแล้วก็ญาติที่มารับบริการแล้วนะคะ เรายังมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบคล้ายๆกันให้เหมาะสมกับช่วงอายุที่เหมาะสม ของเราก็จะมีเรื่องของเป็นจัดชมรมผู้สูงอายุค่ะ กิจกรรมในชมรมผู้สูงอายุก็จะเป็นเน้นของการสร้างเสริมแล้วก็ป้องกันโรคของในผู้สูงอายุที่จะจัดขึ้นทุกๆวันอังคารเป็นประจำในทุกๆปีนะคะตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 8:30 นถึงประมาณสักบ่าย 3 โมงครึ่งจะเริ่มตั้งแต่มีกิจกรรมยืดเหยียดตอนเช้านะคะ โดยอันนี้ก็จะอาศัยความร่วมมือของแพทย์ทั้งแผนไทยแล้วก็แพทย์แผนจีนนะคะ ในการให้ความรู้ นอกเหนือจากกิจกรรมที่เราทำเรื่องของการสร้างเสริมในโรงพยาบาลแล้วเนี่ย เรายังมีการจัดกิจกรรมนอกโรงพยาบาลด้วยค่ะ จะมีการจัด การให้ความรู้เรื่องของสุขภาวะที่ดีในทุกๆคนในทุกๆระดับนะคะ ในทั้งรพสต.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนค่ะ ซึ่งในทางนี้เราจะออกไปให้บริการในทุกๆรพสต.หรือว่ารอบๆโรงพยาบาลเราเนี่ยทุกๆเดือนโดยแบ่งกันไปนะคะ ในหัวข้อที่จะจัดเนี่ยก็คือ จะเป็นโรคที่พบบ่อยในชุมชนนั้นๆ เพื่อป้องกันการเกิดโรคนะคะ การสร้างเสริมสุขภาพที่เราจะลืมไปไม่ได้เลย คือการบำบัดของคนที่ติดยาเสพติดนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้คือเป็นเรื่องของบุหรี่ค่ะ ทางศูนย์การแพทย์กาญจนานะคะ ก็จะมีเรื่องของคลินิกเพื่อที่จะช่วยคนที่สูบบุหรี่นะคะ ให้เลิกจากการสูบบุหรี่ได้ เรียกกันว่าคลินิกฟ้าใสนะคะ จะเป็นการให้บริการใน ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือว่าผู้มารับบริการ หรือว่าใครก็ตามที่เห็นว่าญาติหรือว่ามีคนที่สูบบุหรี่และต้องการที่จะให้เลิกก็มารับคำปรึกษาได้ แล้วก็จะมีวิธีการช่วยในการบำบัดในการเลิกบุหรี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกดจุดนวดสะท้อนเท้านะคะ หรือว่าการฝังเข็มเลิกบุหรี่ หรือรวมถึงชาชงหญ้าดอกขาว ซึ่งก็จะเป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์แผนไทยค่ะ
การเยี่ยมบ้านของผู้ป่วย เป็นส่วนหนึ่งของการ คืนกลับนะครับคุณค่าของการบริการของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกเพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งตรงนี้ ขอกล่าวถึงค่านิยมของมหาวิทยาลัยมหิดลตัวหนึ่งก็คือการมุ่งประโยชน์ของผู้อื่น นะครับหรือ altruism ตัว A ซึ่งสอดคล้องกันกับวัฒนธรรม <coughs> ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ย การออกไปเยี่ยมบ้าน เราจะ ดูแลทั้งตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ครอบครัวของเขารวมทั้งชุมชนในพื้นที่ด้วยในการเยี่ยมบ้าน ก็จะทำร่วมกันกับของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งผู้ป่วยพวกนี้ก็มักจะมีแผลกดทับนะครับแล้วก็เป็นโรคอัมพาตสถานพยาบาลจะต้องมีทีมไปเยี่ยมบ้านเพื่อให้เกิดการดูแลที่ต่อเนื่องด้วยมาตรฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีการส่งปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกด้วย
ส่วนของทางคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะของการดูแลสุขภาพช่องปากในผู้สูงอายุที่ติดเตียงนะคะ ก็เพราะว่าการมีสุขภาพช่องปากที่ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้ สุขภาพโดยรวมของผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ ก็ได้จัดทำโครงการค่ะ การดูแลผู้ป่วยแบบต่อเนื่องโดยสหสาขาวิชาชีพนะคะ ก็มาร่วมกับทางศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะคะ ก็โดยมีอาจารย์กำธรเป็นผู้ที่ให้เป็นที่ปรึกษาของโครงการนะคะ ก็ทางเราเนี่ยก็จะมีทีมของทันตแพทย์จากโรงพยาบาลทันตกรรมมหาจักรีสิรินธรนะคะ แล้วก็ทันตแพทย์นักศึกษาปริญญาโท หลักสูตรทันตกรรมผู้สูงอายุจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดลนะคะ เข้าร่วมมาในทีมนะคะ ไปออกเยี่ยมบ้านกับทางศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะคะ เราออกไปเนี่ยโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะคะในผู้ป่วยติดเตียงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่มีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้นนะคะซึ่งจะเป็นผลตามกันมานะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อในช่องปากนะคะซึ่งเป็นสาเหตุของโรคฟันผุและเหงือกอักเสบ
ส่วนของทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีการผสมผสานระหว่าง แพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์ทางเลือกในการที่ออกไปเยี่ยมบ้านนะครับเราก็จะดูทั้งมิติของทางกายทางอารมณ์ทางจิตวิญญาณรวมทั้งในเรื่องของทางสังคมและก็เศรษฐฐานะนะครับเราจะมีนักสังคมสงเคราะห์ในบางผู้ป่วยหรือว่ามีวิศวกรรมบริการที่ไปช่วยปรับสิ่งแวดล้อม ที่อยู่อาศัยของผู้ป่วยด้วย นะครับตรงส่วนนี้ที่เราพยายามที่จะส่งมอบคุณค่าของการบริการให้คืนสู่สังคมรวมทั้งการประเมินว่าที่ให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลโดยเฉพาะพี่เลี้ยงของผู้ป่วยเนี่ยทำได้ถูกต้องมากน้อยแค่ไหน นะครับอันนี้ก็คือประเด็นสำคัญที่จะลงไป
ที่นี่นะครับก็คือในส่วนของแผนกแพทย์ทางเลือกนะครับก็จะมีการให้บริการที่ประกอบไปด้วย2คลินิกหลักๆนะครับก็จะมีส่วนในเรื่องของคลินิกแพทย์แผนจีนกับคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับในส่วนของคลินิกแพทย์แผนจีนก็จะมีการรักษาอย่างเช่นในเรื่องของการฝังเข็มนะครับการฝังเข็มการครอบกระปุกนะครับการนวดทุยหนาแล้วก็การใช้ในเรื่องของยาสมุนไพรจีนนะครับสำหรับเรื่องของการฝังเข็มก็จะสามารถที่จะรักษาโรคได้ในกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มอาการปวดนะครับกลุ่มอาการอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือว่าพวกอาการปวดศีรษะอาการปวดกล้ามเนื้ออาการปวดข้อต่อต่างๆเช่นปวดข้อเข่าเสื่อมเป็นต้นนะครับ ส่วนของคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับก็จะมีการให้บริการได้แก่เรื่องของการนวดนะครับซึ่งการนวดจะเป็นแบบการนวด ราชสำนักนะครับเป็นการนวดโดยแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่ผ่านการศึกษาจากระดับปริญญาตรีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการอบกระโจมสมุนไพรนะครับแล้วก็ในเรื่องของการให้บริการสมุนไพรไทย
หน้าที่ของหมอฟื้นฟูนะคะ เราก็จะดูกลุ่มผู้ป่วยที่หลากหลาย มีทั้งกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการปวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดเฉียบพลัน ปวดเรื้อรังปวดจากระบบกล้ามเนื้อ หรือว่าปวดจากโรคข้อต่างๆ กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นกลุ่มผู้ป่วยทางระบบประสาทนะคะ มีไม่ว่าจะมีการอัมพาตครึ่งซีกครึ่งท่อน กลุ่มที่3เนี่ยเป็นกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ส่วนกลุ่มที่4เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีความพิการต่างๆ ด้านการเคลื่อนไหว เราไม่ได้เน้นแต่การให้ยาอย่างเดียว แล้วก็มีการฝังเข็มแบบตะวันตกเพื่อคลายกล้ามเนื้อนะคะ ร่วมกับเอาอุปกรณ์ทางกายภาพเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอาการปวดดีขึ้น เราก็จะเน้นให้คนไข้เนี่ย มีเพิ่มสมรรถภาพของตัวเองนะคะโดยการออกกำลังกายเราก็จะมีทั้งห้องออกกำลังกายที่นี่นะคะมีห้องธาราบำบัดนะคะเพื่อแนะนำการออกกำลังกายที่ถูกต้องโดยทีมของนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะแล้วก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยกลับไปออกกำลังกายต่อที่บ้านห้องนี้จะเป็นห้องกายภาพบำบัดทางระบบประสาทนะคะก็จะเป็นทีมนักกายภาพบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญด้านระบบประสาทนะคะดูแลคนไข้ในกลุ่มผู้ป่วยที่มี อาการทางระบบประสาทเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะอ่อนแรง เราก็จะมีเครื่องมือกายภาพทั่วไปด้วยแล้วเราก็จะมีเครื่องมือที่เป็นไฮเทคโนโลยีนะคะเป็นเครื่องฝึกเดินโดยใช้ robot อยู่ข้างในนั้นด้วยค่ะ
สำหรับหน่วยไตเทียมของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันก็เปิดให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะครับ มีเครื่องทั้งหมด 10 เครื่องนะครับ โดยที่เราก็ให้บริการโดยประมาณต่อเดือนประมาณสัก 700 รอบต่อเดือนนะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับ เราก็จะมีบริการเพิ่มเติม เช่น การฟอกเลือดทางหน้าท้องเพิ่มเติมไปอีกนะครับ เปิดบริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าครับ จนถึงเวลา 2 ทุ่มครับ ให้บริการ 3 รอบต่อวันนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเรื้อรัง รวมถึงเรามีบริการฟอกเลือดในผู้ป่วยที่เป็นไตวายเฉียบพลัน สำหรับหอผู้ป่วยแล้วก็หอผู้ป่วย ICU ด้วยครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกแห่งนี้กำลังจะมีการสร้างอาคารส่วนขยาย ซึ่งกิฟจะมาพูดคุยรายละเอียดเรื่องนี้นะคะกับแพทย์หญิงมนัสวีจรดลรองผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลสวัสดีค่ะอาจารย์คะ อาจารย์คะวัตถุประสงค์ของการสร้างอาคารส่วนขยายศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกระยะที่2คืออะไรคะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการสร้างอาคารส่วนขยายศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะคะเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการให้บริการผู้ป่วยนะคะโดยที่ขณะนี้เนี่ยเรามีเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยอยู่เพียงแค่60เตียงเท่านั้นแต่หากหลังจากที่เราก่อสร้างอาคารส่วนขยายนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
การรองรับผู้ป่วยในเนี่ยจะเพิ่มถึงเป็น200เตียงนอกจากนี้ในบริเวณอาคารนี้นะคะนอกจากผู้ป่วยในแล้วก็ยังมีการให้บริการผู้ป่วยนอกรวมถึงผู้ป่วยหนัก
อืม ค่ะ
ICU นะคะแล้วก็รวมถึงห้องผ่าตัดซึ่งจะเพิ่มจากเดิมเนี่ย8ห้องเป็น 16ห้องเลยทีเดียวนะคะซึ่งจะสามารถรองรับผู้ป่วยได้มากขึ้นถึง2เท่าเพราะเดิมขณะนี้เนี่ยเรารองรับผู้ป่วยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม
350,000 คนต่อปีนะคะจะเพิ่มเป็น
ค่ะ
700,000 คนต่อปีนอกจากในส่วนของการให้บริการที่เพิ่มขึ้นนะคะเราก็จะรองรับในส่วนของการเรียนการสอนนักศึกษาแพทย์รวมถึงแพทย์ประจำบ้านจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลซึ่งจะสามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมและฝึกปฏิบัติงานที่นี่ได้ด้วยโดยมีอาจารย์แพทย์จากศิริราชมากำกับดูแลด้วยตัวเองที่นี่เลยค่ะซึ่งอาคารส่วนขยายเนี่ยนะคะเราต้องใช้งบประมาณทั้งสิ้นทั้งในส่วนของตึกแล้วก็ส่วนของครุภัณฑ์ที่อยู่ภายในนะคะอยู่ที่ประมาณ850ล้านบาท
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
โดยที่เราได้งบประมาณมา500ล้านบาทนะคะ
อืม
ดังนั้นทางศูนย์การแพทย์จะต้องใช้เงินรายได้หรือเงินที่ได้จากการระดมทุนนะคะเพิ่มเติมอีกถึง350ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อืมอีก350ล้านนะคะแล้วถ้าประชาชนอยากจะมีส่วนในการร่วมสร้างอาคารส่วนต่อขยายนี้จะต้องทำยังไงบ้างคะ
สามารถร่วมบริจาคได้นะคะทั้งที่ศิริราชและที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะคะโดยที่ศิริราชนะคะสามารถบริจาคได้ที่ศิริราชมูลนิธิค่ะกองทุนพัฒนาอาคารส่วนขยายศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก หรือถ้าเป็นที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกหรือที่ศิริราชกาญจนาเองนะคะสามารถไปที่ชั้น4งานการคลังบริจาคได้เลยซึ่งการบริจาคในส่วนนี้นะคะถือเป็นการบริจาคโดยตรงเข้ากับโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นหากสามารถลดหย่อนภาษีได้ถึง2เท่านะคะ
ท้ายสุดนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากอีกบ้างเชิญค่ะ
ค่ะศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกนะคะถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเป็นต้นกล้าที่เพิ่งจะเริ่มเติบโตขึ้นสู่ร้อยกิ่งแสนก้านล้านใบเหมือนชื่อแคมเปญของเราในปีนี้นะคะเราเนี่ยก็มีจุดเป้าหมายที่อยากจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาให้กับประชาชนสามารถดูแลประชาชนได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในส่วนของบุคลากรเราพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพและ คุณภาพนะคะเพื่อรองรับการให้บริการที่มากขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะพวกเรานะคะพร้อมที่จะให้การดูแลประชาชนที่มารับบริการอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มนัสวีเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาคารส่วนขยายระยะที่2ของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกแห่งนี้ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมก็ได้ทราบข้อมูลในภาพรวมทั้งในเรื่องของการให้บริการและการช่วยเหลือสังคมของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกกันไปแล้วนะคะที่สำคัญที่นี่กำลังขยายอาคารเพื่อรองรับการให้บริการที่ครอบคลุมและสะดวกต่อผู้มารับบริการมากขึ้นโดยคุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการสมทบทุนได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันฝันปันยิ้มแล้วค่ะวันจันทร์หน้ากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆในการแบ่งปันน้ำใจโอกาสและรอยยิ้มของผู้คนในสังคมได้ใหม่กิฟและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
เรียกว่านอนแผลกดทับเต็มไปหอบมานี่เลือดเต็มรถเต็มตัวผมเลยปรากฏว่าเอาเข้าโรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาล6 เดือนกลับไปเดินได้ทั้งนั้นที่วันนั้นแกคางแล้วอุ้มออกมาเป็นกิโลนะเพราะว่ารถเข้าไม่ถึงพอแกหายแกกลับมาเดินได้เราไปเยี่ยมป้าบอกว่าจำได้ไหมว่าใครอ่ะไม่รู้แกบอกป้าก็บอกว่านั่นไงแท็กซี่ที่เขามาอุ้มพ่อไปหาหมอคืนนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับผมชื่อสุวรรณฉัตรพรหมชาติชื่อเล่นชื่อเดี่ยวครับปัจจุบันอายุ 42 ปีครับเป็นแท็กซี่แต่ไม่ได้วิ่งกดมิเตอร์มาหลายปีแล้วก็เรื่องสาธารณประโยชน์เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนป่วยช่วยเหลือคนเป็นหลักในปัจจุบันครับและเป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนในการบริจาคสิ่งของและเอาสิ่งของบริจาคหรือคัดกรองให้กับคนจนที่ทุพพลภาพที่นอนติดเตียงหรือว่าที่เข้าไปพบเห็นแล้วว่าเขาลำบาก เริ่มขับตั้งแต่ตอนอายุ 18 ปีครับก็ขับมาเข้าสู่ปีนี้ก็คือ 24 ทำเต็มที่มาหลายปีนี่คือช่วยเหลือคนอย่างเดียวคิวคนป่วยช่วยคนป่วยทั้งไปและกลับทำไปทำมามันเกิดความสุขมันเหมือนกับว่าได้ทำทุกครั้งรู้สึกชีวิตมีคุณค่ามันก็เลยสามารถที่จะทำได้มาอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาก็ได้รับพระราชกระแสทรงชมเชยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้หมวกได้ผ้าพันคอจากที่นั่นแล้วก็ได้รับคำชมเชยซึ่งทราบว่าพระองค์ติดตามข่าวสารเช่นกันและก็เห็นว่าสิ่งที่เราทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมและประเทศชาติเมื่อเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าและประโยชน์ต่อสังคมแล้วเมื่อมีคนสนับสนุนและมีคนให้กำลังใจอย่างเงี้ยแน่นอนอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าชาตินี้ไม่เสียชาติเกิด ก็อยากฝากทุกคนว่าทำดีอย่าท้อแล้วการทำดีอย่าอายเราควรจะอายในสิ่งที่ไม่ดีมากกว่าแต่สิ่งที่ดีเราไม่ควรอายทำไม่ว่าใครเห็นไม่เห็นก็แล้วแต่ใจเราเห็นทำแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ทำ
ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน